มาด้วยความเร็วเบรกหน้าเดียว
นะครับ อยู่เหมือนกันนะ
ได้อยู่ครับระยะสั้นกว่า
ระยะ ระยะสั้นกว่าแต่เป็นไงฮะดูระยะที่สิบกว่าเมตรนะ
ถ้าชนตรงนี้ก็อาจจะเจ็บอยู่แต่อาจจะไม่หนักมาก ถูกไหมโอเคชัดเจน ลอง สองเบรกสองเบรก กำคลัตช์เปล่า
ไม่ครับ
ไม่กำคลัตช์เอาแบบครับแบบไม่กำ เอาแบบไหนกัน เอาเบรกแบบไม่กำคลัตช์ ไม่กำคลัตช์ ก็คือเบรกโดยให้มี engine brake ทำงานก็คือเราจะมีเบรกสามเบรกคือเบรกจากเครื่องยนต์เบรกจากล้อหน้าล้อหลัง และเบรกแบบไม่กำคลัตช์นี่คือการเบรกที่ถูกต้องควรเบรกแบบนี้นะครับ ไปเลย
เมื่อกี้ระยะประมาณนี้เนาะ
ระยะนี้
ระยะ
เบรก
ที่เบรกหน้าหลังพร้อมกันนะครับ
เบรกหน้าหลังแบบไม่กำคลัตช์ล้อลากล้อหลังลากแต่ก็ยังระยะสั้นกว่าไหม
ล้อล่ะ สั้นกว่า
สั้นกว่าทีนี้ลองเบรกแบบกำคลัตช์ นีโอไม่มาโชว์หน่อยนีโออ่ะ ยกล้อหลังโชว์นิดนึง เบรกแบบกำคลัตช์
ไกลไหม
อ่ะไกลไหม ระยะต่างกันไหม ต่างกันไหม สรุปเบรกควรกำคลัตช์หรือไม่กำคลัตช์
ไม่กำ
ไม่
ไม่ควรกำคลัตช์ นะครับตกใจเลย อ่ะ ดับเครื่องก่อนนิดนึงท่านเพราะฉะนั้นหลักการเบรกคือการใช้เบรกหน้าเท่าไหร่ครับอาจารย์เอก เบรกหน้าที่ถูกต้องคือใช้กี่เปอร์เซ็นต์ดี หกสิบเปอร์เซ็นต์เบรกหลังแล้วครับ
หกสิบ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์คืออย่าให้ล้อล็อกนะถ้าล้อล็อกมันจะมีโอกาสสะบัดล้อเบรกแบบล้อสะบัดที่คือเบรกล้อหลังล้อหลังล้อหลังอย่าล้อหน้าเลยเดี๋ยวหัวทิ่มนะครับการเบรกแบบ
สามสิบสี่สิบ
ไม่ถูกต้องก็คือการเบรกหลังมากเกินไปแล้วเกิดอาการรถสะบัดก็คืออย่างนี้ไม่ถูกต้องเสียการทรงตัว
เสียการทรงตัว
ไม่เบรกหน้าใช้เบรกหลังอย่างเดียว
ใช้เบรกหน้ามากกว่าแล้วเบรกหลังแตะแค่นิดเดียวอย่าให้มันล็อกถ้าแตะอย่างนี้คือที่ครูสถานคือแตะมากเกินไปมีผลก็คือทำให้รถพลิกคว่ำหรือว่าทรงตัวไม่ได้มาครับการเบรก
อันนี้อันนี้จะให้อาจารย์สาธิตแบบเสียการควบคุมด้วยไหมแบบล้มอ่ะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะอ่าโอเคโอเคลูกยังเล็กอยู่
ลูกลูกยังเล็กอยู่ ลูกยังเล็กอยู่อ่ามาเลยครับ
เอาแบบ
ขอแบบท้ายปัด ก็คือเบรกใช่เบรกแบบ
ท้ายปัด เบรกหลังอย่างเดียวใช่ไหม
แบบเสียการทรงตัวแต่ไม่เสียการควบคุมนะ
เสียการทรงตัว แต่ไม่เสียการควบคุมนะ
ถ้าเสียการควบคุมเป็นไงฮะกิ้งครับผม
กิ้งนะครับ อ่ะถ้ามาด้วยความเร็วรถตัดหน้านะฮะแล้วเราเบรกผิดนะครับมันจะมีข้อเสียงี้ดู เบรกหลังมากเกินไปมันจะมีข้อเสียมันจะสะบัด สะบัดแล้วก็
โอ้โหนี่ นี่เสียการ
พลิก นะครับพลิกอย่างนี้ไม่ดีเบรกหลังอย่างนี้ไม่ดีต้องเบรกแค่
ทรงตัว
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราหันมาใช้เบรกอะไรมากที่สุดครับ
เบรกหน้า
เบรกหน้าครับ
เบรกหน้าเยอะกว่า
โอเคนะฮะนี่คือการใช้เบรกที่ถูกต้องนะครับ
เดี๋ยวต้องถามว่าใครจะลองดูไหม
ใครจะลองไหมสาธิตเลยไหมสักรอบไหม
อะไรนะ อ๋อคนนี้
ใครจะลองดูไหม
ก็เข้านี่ไง
ได้ยินแว่วๆ
พิมพ์ชื่อเว็บไซต์
อ่ะสาธิตท่าต่อ
ไม่ใช่
มันจะมีนิ้วสอนอยู่แกอย่าไปทำเลย
ไปนะครับอาจารย์สาธิตท่านี้หน่อยเดี๋ยวผมไปสแกนนี้เอากัน
อ่ะ
ถ้าสอบใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวเอาทีละท่าเลยนะครับ เพราะว่า